สวัสดีครับผม ทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ญาติพี่น้องมิตรสหายนะครับ ช่องผมไม่มีลูกศิษย์ครูบาอาจารย์อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะผมไม่ได้ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์นะ แล้วก็ ผมไม่รับลูกศิษย์นะ ผมรับแต่เพื่อนพ้องมิตรสหาย นะครับ เป็นญาติธรรมนะครับประมาณนั้นแหละ แต่ธรรมะตรงนี้ ผมก็ต้องใช้สิทธิ์โดยสมมุตินะครับ ใช้ปัญญาอันสูงสุดนี่มาอบรมเพาะบ่ม ก็เหมือนเพาะบ่มศิษย์นั่นแหละครับเพาะบ่มลูกศิษย์เพาะบ่ม เอาปัญญาอบรม นะครับอบรมศิษย์นั่นแหละประมาณนั้นแหละ อบรมดวงจิตดวงนั้นน่ะ ให้มันมาน้อม น้อมรับฟัง นะ น้อมเป็นคนดีอ่ะนี่ในเบื้องต้นมันต้องเป็นคนดีก่อนนะครับเบื้องต้น แต่ผมให้ก้าวผ่านของผมนะ บุคลิกผมจะไม่ดีพูดจาไม่ดีให้ก้าวผ่านตรงนี้ไปก่อนให้ฟังเอาเนื้อธรรมนะครับ ผมก็ได้กล่าวบอก ไปทุกคลิปนั่นแหละว่าชีวิตปกติของผมก็ดำเนินไปด้วยดีตาม วิสัยของผมนั่นแหละ คือคิดดีทำดีพูดดีของผมปกติ ผมใช้ภาษาปกติ ผมไม่เคยก้าวร้าวนะครับ ผมอ่อนน้อมถ่อมตน กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอ่อนน้อมถ่อมตนกับ ครูบาอาจารย์ ปกตินะผมเจอคุณครูผมก็ยกมือสวัสดีเขาปกติ นะครับ คุณครูคนที่ เคยสอนหนังสือนะ เคยสอนหนังสือผมสมัยเรียนนะครับ เวลาเจอกันผมก็ทักทายปกติ สวัสดีอ่อนน้อมถ่อมตนปกติพูดจาดีปกติผมไม่เคยพูดหยาบคายนะครับ การที่พวกท่าน สื่อสารกันทางโลกพูดหยาบคายใส่กันด่ากันโกรธเกลียดกัน อันนั้นมันก็ออกนอกทางมรรคนะครับมันเป็น มิจฉาวาจานะ แต่ชีวิตปกติที่พวกท่าน ใช้คำหยาบวัยรุ่นมันใช้คำหยาบ แต่คุยกันมันไม่ได้ทะเลาะกัน อันนั้นก็วิสัยของเขาอีกเขาถูก อบรมเพาะบ่มมาแบบนั้นนะ มันก็เป็นสิ่งที่แก้ไขยากนะ แต่มันก็ไม่ควรเอาไปใช้กับคนที่ เขา เอ่อวอรี่ใน ในเรื่องภาษาหยาบๆมันก็ควรจะใช้ใน กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันของพวกเขานะ อืมบางทีไม่รู้จักกันอยู่อยู่ดีไปใช้คำหยาบใส่เขามันก็ไม่ใช่ แบบนั้นมันก็ผิดหลักนะ ผมก็ใช้ปกติทุกอย่างนะ ด้วยเราเกิดมาแล้วก็ พูดจาสุภาพมาตั้งแต่เด็ก ถูกอบรม เพาะบ่มจากครูบาอาจารย์จากลุงนะครับ โดยเฉพาะลุงของผมนะครับ แกเคยเป็นครู ที่อยุธยานะครับ โรงเรียนประตูชัย เป็นครูดีเด่น ติดสองปีซ้อนนะครับ ได้รางวัลครูดีเด่น แกก็เลย เพาะบ่ม นิสัยผมนะครับ มาตั้งแต่เด็ก ก็ทำให้ผม อยู่ในร่องในรอยนะ ไม่เป็นคนเกเรนะครับ เวลาจะเกเรทีไรมันก็ มันก็เหมือน มันไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องที่เราจะเกเรนะ ที่เราจะออกนอกทาง ที่เราจะเหลวไหล มันก็เหลวไหลไม่พ้นอ่ะ มัน มันก็สำนึกอยู่ดีอ่ะ เป็นแบบนั้นนะครับ ทางเดินของผม นั่นแหละ เขาก็ ก็เรียกว่าตั้งตนอยู่ในมรรคแหละ อันนี้คือฐานเบื้องต้น มันต้องมีฐานนะครับ ทุกท่านก็ควรจะเป็นอย่างนั้น การที่พวกท่านมาเจอผมเนี่ย ที่จริงก็มีฐานมรรคความเป็นคนดี คิดดีพูดดีทำดีมาอยู่แล้วนั่นแหละ ที่จริง ก็มีอย่างกับทุกคนนั่นแหละครับ ถึงฟังผมรู้เรื่อง ส่วนคนที่ฟังยังไม่รู้เรื่อง แต่มันเกิดการปฏิฆะเนี่ย มันเอาไม่ทันนะครับ พวกนั้นเขาเรียกว่าสติไม่ทัน มันออกนอกสติมรรคสติก็เลยไม่ทันนะครับ มันก็เลยเกิดการปฏิฆะ แต่ผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคนเหล่านั้นนะครับ ผมก็ รักและเมตตาทุกท่านนะ แต่ผมต้องใช้ปัญญาของผมที่มีตรงนี้มาอบรมเพาะบ่มพวกเขา เหล่านั้นก็เลยรุนแรงนะครับ คนไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากัน ก็ต้องปล่อยนะครับ ปล่อยพวกเขา หล่นไปสู่ความเป็น ขนโคเหมือนเดิมคนเหล่านั้นนะ ผมไม่ได้ไปต่อว่าเขาหรอกจริงๆอ่ะ อืม มันก็ตามวิบากใคร วิบากกรรมใคร วิบากกรรมมันนะ สร้างแบบไหนก็ได้อย่างนั้น อืม ผมก็ไม่มีทาง ไม่มี ไม่มีสิทธิ์หรอก ที่จะเอาบาปหรือบุญไปยัดให้เขา เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะครับ ว่าเขาจะสร้างไปในทิศทางใด เขาจะสร้างไปเป็น ผี เป็นยักษ์มารพรหมอันนั้นก็เรื่องของเขานะครับเพราะเขายังปรารถนาที่จะไปเกิดยังกลัวการดับกลัวการนิพพานอยู่ เขาไม่ได้ผิดนะครับคนเหล่านั้นผมไม่ได้ว่า นะครับผมไม่ได้ปฏิเสธพวกเขาถ้าจะไปเกิดนะครับ แต่ตรงนี้สำหรับคนที่ปรารถนามาแล้วมาพร้อมในชาตินี้แล้วปรารถนามาจบ เพื่อจะปิดภพภูมิสังสารวัฏ นะครับอย่างไม่ได้พวกท่านก็ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกนะหากคนที่ปรารถนายังอยากเกิดเป็นมนุษย์อยู่ ผมพยายามตบออกมาให้พวกท่านเป็นมรรคไง อืม ถ้าเป็นมรรคหนึ่งอย่างไม่ได้ก็ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกมันคือมรรคผลนะครับ มันไม่ได้ตกสู่กระแสของภพภูมิ ถือหรือที่เรียกว่าโลกของจิตวิญญาณนะ ที่เขาเรียกว่าผีผีผีกันนั่นแหละนะ มิติของผีตายไปเป็นผีอะไรพวกนั้นแหละ ผมไม่ได้พวกท่าน ตกไปสู่ ในกระแส ของความมืดบอดมืดมนแบบนั้น เพราะ มันไม่ใช่ ทางสว่างนะครับมันเป็น สิ่งที่มืดมนนะครับ ไล่ลงไปตั้งแต่อรูปภพอย่างผมบอกนั่นแหละ อรูปภพก็มืดมน พรหมก็มืดมน นะ อืม กามภพก็มืดมน กามภพรูปภพอรูปภพแหละมืดมนหมดนะครับ แล้วก็เปรต มืดมนแล้วก็ ผีสางนางไม้อสุรกายอะไรก็แล้วแต่ตามศาลพระภูมิตาม ต้นไม้ตามขุนเขา ล้วนมีอยู่ทุกมิติ ไม่ใช่ไม่มีแต่มีผมไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มี เออก็มันมีที่เขาสร้างไปนั่นแหละ อืม แต่ตรงนี้มาทำให้พวกถึง ให้พวกท่านถึงความไม่มี คือไม่มีตรงนั้นสำหรับพวกท่านนะ คือท่านต้องทำลายตัวท่านซะ ตัวท่านที่ไปเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะ หรือ เรียกต้นขั้วมันว่าจิตอวิชชานั่นแหละครับ ต้นขั้วของ เอ่อสังโยชน์ ของ เอ่อ ปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละครับ คือทำลายตัวนั้นแหละจบเลยถ้าทำลายตัวนั้น นะ เพราะฉะนั้น ฟังให้เห็นความจริงนะครับ ฟังด้วยมีสติมีสมาธินั่นแหละ ถ้าไม่วอกแวกได้นะ ถ้าคิดตามนั่นแหละคือการวอกแวกนะครับ คือการส่งจิตออกนอกที่เขาเรียกนั่นแหละ นะ ถึงจะไม่ได้เข้าฌานก็ดี ฟังธรรมะอยู่มันส่งจิตออกนอก มันคิดตามมันอยากรู้ธรรมะนะมันอยากได้นั่นแหละครับ ผมชี้บอกว่านั่นแหละครับ ในขณะนั้น มันเกิดแล้ว จิตอวิชชาความไม่รู้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันเป็น วิญญาณแล้ว จับสังขารเป็นวิญญาณเรียบร้อยวนเป็นรอบปฏิจจสมุปบาทไปเรียบร้อยแล้ว อืม มันเกิดในภพภูมิเรียบร้อยแล้วมันไปแล้วครับ ไปในปัจจุบันขณะชีวิตของพวกท่านนี่แหละ เบื้องต้นมีสตินะ ให้เห็นก่อนเบื้องต้นนะแล้วก็ฟังธรรมะไป ฟังให้รู้เรื่องฟังให้เข้าใจ ฟังไปเรื่อยๆ ถ้ามโนนึกคิดตามเมื่อไหร่นะ มันจะไปติดเหมือนครูบาอาจารย์ทุกสำนักที่ออกมาสอนกันอยู่นั่นแหละ มันจะไม่มีทางเห็นการ ดับ ดับเจ้าสิ่งสิ่งนั้นนะ ฟังไปเรื่อยๆนะ ให้มันเป็นมรรค ให้มันเห็นมรรคออโตเมติกไปใช้ชีวิตปกตินี่แหละ มรรคนะ ให้เป็นมรรคที่เดินเอง นะ เห็นไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพวกท่านจะเห็นเองแหละ จะเห็นการดับ นะครับ ต้องเห็นนะ ไม่ใช่คิดเอานะ มันจะมีอะไรบางอย่างละหลุดปะออกไปสุดท้าย นั่นคือจบคือปิดภพภูมิเลย นะ แต่ฟังเข้าใจนี่ ถ้ามีมันไปเข้าใจมันก็ยังไม่ใช่มันต้องเข้าใจแบบ โดยบริบทของธรรมชาติเลย อืมเข้าใจในเดียวนั้นอ่ะอืมสิ่งที่พูดนะ ตอนนี้ผมไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายหรอกนะ ผมเอาไว้ชี้ตรงทางไลน์นะครับ ชี้ตรงอืม ไว้คุยทางไลน์เพราะว่า <coughs> ปล่อยไปเยอะไม่ได้ครับตรงนี้มัน คนมันไม่เห็นคุณค่านะของธรรมะ เป็นไวรัสนะครับ แพร่กระจายแพร่ระบาดพาคนหลงไปเต็มเลยตอนนี้ อืม แต่ละสำนักนะนะ สำนักพวกธาตุรู้นั่นแหละ ไปติดกันตรงนั้นเต็มไปหมดเลย นิพพานธาตุอมตะธาตุอืม มันเป็นการเข้านิพพานทีนี้เป็นการไปอยู่ในนิพพาน ไปอยู่ในภพภูมิเพราะไปด้วยตัณหาทั้งนั้นเลย ตัณหาความอยาก อยากมีอยากเป็น นะ ก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละ ผมก็บังคับพวกท่านไว้ว่า อย่าอยากมี อย่าอยากเป็นเหมือนใครเขา ให้ใช้ชีวิตโดยปกตินะ ถ้าไปคลั่งไคล้จนคลั่งไคล้จนเกินเหตุ ในธรรมะจนเกินเหตุ จนเกินเหตุมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันเกินความจำเป็นนะ พวกท่านก็จะไม่มีการเห็นการจบ ภพจบชาติ มันก็จะออกมาซ้อนกันอยู่อย่างนั้นแหละ มาสอนอยู่ก็ไม่จบไง ถ้ายังสอนอยู่ เออ หมดการสอนเมื่อไหร่นะ หมดไปจากธรรมะนะ เออ ดับตัวดับตนเมื่อไหร่นั่นแหละ นะ คุณถึงจะ พูดไม่ออก นะ คุณถึงจะเงียบ ถึงจะปิดช่องนะครับ แต่อย่ามาเปรียบเทียบกับผมนะ ผมก็ไม่เคยสอนมาตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์นะ ทั้งๆที่ผมมีสภาวะตั้งแต่เด็ก เจ็ดแปด ขวบ ผมไม่เคยมาสอน เออ ผมไม่เคยมาตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ใดๆทั้งสิ้น จนอายุ สี่สิบสอง ผมใช้เวลา สี่สิบสอง ปีนะ กว่าจะมาเจอท่านอาจารย์วิทย์ แล้วชี้ทาง บอกผม นะ มันถึงสว่างขึ้นมา สว่าง มันถึงรู้หน้าที่ตัวเองย้อนหลัง อ้าว ว่าปรารถนามาขนาดนี้ อืม เลยเลี่ยงไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ถูกสรรสร้างธรรมชาติจัดสรรมาให้ทำหน้าที่แบบนี้ แต่ผมรู้ได้เฉพาะตน อืม บอกกันไม่ได้หรอกตรงนี้ ยกเว้นผู้ที่เขาสำเร็จกิจแค่นั้นแหละ เขาถึงจะมองออก นะครับ ถ้าผมแสดงธรรมะได้ขนาดนี้ ก็คงไม่ธรรมดาหรอกครับ นะ กล้าต่อกรกับทุกสำนักบนโลก นะ ทุกท่านก็ น้อมรับเอาเถอะครับ นะ ถ้า ยังไม่ได้จริงๆอ่ะนะ เออ ก็ได้เป็นมนุษย์อีก บอกแค่นี้แหละ พบแสงสว่างอีกนั่นแหละ เป็นมนุษย์นั่นแหละ คือแสงสว่าง มันอยู่ตรงเป็นมนุษย์ นะ แต่พวกท่านตอนนี้เขาถูกสอน แบบแบบผิดๆหมดเลยอ่ะ อืม แสงสว่างคือภพภูมิทั้งนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ แล้วจะไปบรรลุพระอรหันต์กันในนั้นกันทั้งนั้น หลงผิดกันทั้งนั้นเลย นะ พุทธเจ้าบอกไม่เที่ยงนะครับ ตกสู่โลกที่ชั่วได้เสมอ โอเคครับ สิบสี่ สิบห้า นาที สาธุ ไปอาบน้ำ sleeping